ซอยเนี้ย
โอ้ได้ ได้ยินเอา
ซอยเนี้ย
ไม่ยัง
เอา
เสียงไผล่ะ
ซอยเนี้ย
เอาเดี๋ยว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 หยุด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 
ซอยเนี้ยอีแม่ตีก่อย
เดี๋ยวถามก่อนอย่าเฝ้าอย่ามาตีกันอยู่ทั้งนี้เพิ่นสิร้องเพลงมาตีกันจังได
ถามใหญ่ถาม
ร้องเพลงกระซ้างมันคนละเลี้ยงพอจะตีมัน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 
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน
ซอยเนี้
เบ้าให้
บอกยากแม่มึงแท้
ยซอยเนี้ย
เบ้าให้ฟังกันถามสักก่อน
เป็นหยังเดินนี่ล่ะ
ไปยัง
เป็นยังเจ้าสิขาไผเดี๋ยวนี้
อีแม่สิ
สิขาลูก
ลูก
เออ
นี่ตีลูกเจ้า
แม่น
เอาลูกจะได้มาเถ่าก็แม่แท้ ฮะ
กระเทาก็แม่แต่ลูกมันเกิดโดน
โอ้ว่าจังสั้นตี
ห้วย
สิขามันเลี้ยงใด
มันบ่ไปโรงเรียนมันบ่ไปโรงเรียน
โอ้สิขาลูกย้อนบ่ไปโรงเรียน
เออหนีจะมาหาสอกกูที่เสียอีนี่ปอบซะบ้าง
โอ้โอ้โอ้ เอามันหายอีหลีตัวอีนี่แม่
มาใหญ่มา
ปฏิฟาดหนาน้อยกูลงก็เก่าได้หรอ
เอาอยู่ถือลูกหลง
ฟา
หยุดมึงไปมึงไปใส่
ด เอาเบ้ากันเอาเด้อสันเบ้ากันเอา
หยุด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  ป้าติโต เลี้ยงเขาสูงเสียเขาสาร
แม่หนูบ่อยากไปโรงเรียน
เป็นยังมึงจะไม่อยากไป
หนูอยากไปโรงพัก
มึงมาตำรวจสิ
บ่
เป็นยัง
มักย่ำ
ที่ภาคไล่เลียดมึงเอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกมึงเจ้าเว้ายากคือลูกข่อยบ่เนี่ย สอบตกซ้ำๆอยู่ปสี่ปสี่อยู่นี่สี่สิบปีแล้ว
ข่อยบ่อยากออกโรงเรียนดอกอีแม่
เป็นยังก็บ่อยากออก
ข่อยมักผอ
เอามาแต่แม่เท่ามาแต่แม่
อีห่านี่แม่กูจะปลื้มค้อนลำมึงซะบ้า
แม่
อย่าตีหนู
ยากใส่ยากแต่น้ำข้ามหมากไหลบอกปอบมึงก็ได้
เขาสิให้มา
เอาเนี่ย เอา
โพดโพดซะเลย
เอาไป
ซอยแม่จ้า
เสียงผู้ใดทำลายสัตว์
อะไร
เอาเด้อยู่พอดี
ไม่หยังจ้า
โอ้โห เจ้าเอกอากไว้ว่าอย่างนี้ห่านมาลำในมันวิธีมวยได้ไหมไง
เอาอันอันสอนลูกสร้างสอนลูก
จอจะไม่ใส่คอนไงแต่ฮะนี่
ปืดปาดพอกำนัน
กำนันแม่จังไหนบอกเขาไม่เท่า
มาแต่งตัวคือพอกำนันจะสันดอก
อันนี้ว่าเป็นพอกำนัน
ไม่หยังสัน
โตกำนันเลย
เอาดิ
พ่อตายแล้ว
อ๋อเนี่ย
กูก็นายผัวกูอยู่ดอกแกก
มันเป็นหยัง
เบิง เออสิว่าเพิ่นว่าเท่ละว่าตี
เอ้ ใครอยู่
แม่นอย่างมึงใส่มาหาแม่มึงอย่างมึงใส่มาหาแม่มึงอย่างเนี่ย
เออ
ใส่กระสีเป็นหยังหัวกูตัวมันหนักหัวมึงบ่
มันบ่เข้ากับนามึงบักเป็ด
ใส่หัวมันสิเข่าหนาจังไหนอีปอบ
เท่าตรง
ไม่ยัง
เจ้าระวังผัวเจ้าไว้ดีๆเด้อ
ฟังเวทใบ
เดี๋ยวนี้มันบ่ไว้เนื้อเสียใจเลยเด้อซุมราชการนี่
จังได้วางสั้น
นี่แหละซุมมามันไปประชุมประชุมมันนัดกันไปเซิ่งอยู่รีสอร์ท
อีขี่กาผัวกูบ่เป็นพ่อ
ระวัง แม่หยัง
แม่นยัง
แม่หยังเดี๋ยวนี้
ข่อยข่อยอยากเซิง
โอ้ย
โอ้ย
เซิ่งแม่มันจะได้เจ้าของเรียนหนังสือบ่ท่านจบอยู่มุเจ้าไปหยังมาหยัง
เอาอะไรอีนี่แม่นเนาะ
เจ้าเคยให้แม่เจ้าใส่สุนนักเรียน
สันเด้ โอ้ยแม่จังไหนลูก
ลูกตีนี่
เออ
ลูกจังไหนมาหยอได้หยอดีแท้
มันหยอจังสิแหละมันเกิดปีหยอ
อันคือจังสี่ดอกเท่าแจกเมื่อนี้เขาว่าก็สิมาขอยืมเงินเจ้า
แม่หยัง เออ
อีแม่
เมื่อเป็นแม่ไม่หยัง
บอกว่าจะให้มันอมหลายลูกอมนะแขวมันออกเบิดแล้วนั่น
ข้อยอยากได้เงิน
อยากได้เงินจังหัวจังเอา
โอ้ยอีแหงปุบปากมึงก็ฮือเนาะ
แตกแม่บัดดูตัวเจือจับสอ
เห็นเขาอยากอีหยังก็มิแต่อยากได้ โพดโพดซะเว้ย
เอาจังเอาเงินจะเอาจะมายืมเงินไปหยัง
อันคือว่าจังสี่ดอกว่าเสียลูกสาวน่ะไปเป็นคาโลดลงกรุงเทพกรุงไทยทราบว่า
โอ้ย
แม่นหยังอีกวันนี้
โอ้
เสีย
ย
ก็อยากไปกรุงเทพ
โอ
จะให้ลูกเจ้าอ้าปากดูหลายคือเขาระเบิดเครื่องกินนี่
้ย อยากอยากจะอยากไปทลาลูกเอ้ยกรุงเทพพนะมันวุ่นวายเดี๋ยวนี้มีฮอดมอบมีฮอดโควิด อยู่บ้านเฮ้านี่ล่ะ
ก็เลยว่าอยากได้น้ำเจ้าไปสะกอนเพราะได้เขาคารถคาล่า
โอ
หวัง้ว่าสิห้างสิมีอยุดเดี๋ยวนี้มันบ่มีดอกสิมาทาสิมาทารวยกับซ้ำทากินตลาไว้ผมเย่าละ
ที่ เอาอันเป้าอยู่เดียวนี้สิมายืมเงินให้ลูกไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เออ
อย่าว่าฉันว่าซี่ถอดเท่าตรง
ว่าจังใด
ลูกเจ้านั้นแห้งเป็นแสเป็นสาวไปกรุงเทพกรุงไทยมันสิบ่ได้ผัวก่อนต
เออ อุ้ยี
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่แหม
ข้อยอยากได้ ข้อยอยากได้ผัว
โอ้ยจักไผสิบริโภคมึงเนาะหาทางทอง
โอ้ย อีโยมมาบานมาเขาเพียมันก็เหอ
คันกูคาลูกก็นี่ทุจิว่ากูร่างแก่สัตว์บ่
ตาตา
เอาจังซี่ซะเลี้ยงเงินเลี้ยงคำจังว่ากันส่งลูกเจ้าไปกรุงเทพถ้าก่อนขอสิโอนให้มันคอยเอาสัตว์ไปเมียนก้อนเนี่ย ตามนั่นเด้อ
เออเอออย่าสะลืมเด้อ
ไป คอกหามึง
ตาย คือจังสี่ดอกลาแม่ว่าเสียตัวไปกรุงเทพกรุงไทยนั่นน่ะสิว่าจังไดคำเพ่งแขวหมูตัน
อืม
แม่ เมาอยู่นี่แม่สิให้ตายไปกรุงเทพอยู่ซั่นบ่แม่
ไปสละไปสละค่าได้เงินมาจักเล็กจักน้อยมาจุนเจือครอบครัวสะตัว
ว่าจังซั่นติแม่
เออ เออเอาจังสละลาไปเด้อมาสิบ่ทันรถแม่สิไปส่งใส่รถเด้อข้ามแพง
อ่ะ
ไปไปขึ้นรถขึ้นล่าน่ะมึงอย่าไปนั่งเบาะครูได้เขาจิสี่มึงใส่รถเด้
เอา ก็เว้าไปทั่วนะอ้ายก็ได้
ฝากหนึ่งศิลปินนางเอกสาวคนใหม่ หมอลำใจเกินร้อยครับมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆในนามของน้องต่ายสุวนันท์ กับงานเพลงนี้ครับ
เจ้าบ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลมหมู่เฮาถึงคราวสานสมเข้าเมืองนี้ความแห้งแล้งจากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองคนน้ำใจแห้งอ่อนแรงเพราะทนเรื่อยมา โอ้ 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 ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขพี่ป้านาอา ใจจะอยากจากไอ้ทุยอีรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก็ไผ่เอ็นไว้โอ้ใจ คิดถึง บ้านนา กราบสวัสดีค่ะน้องตายสุวนันท์ค่ะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องตายน้ำในเด้อค่ะสวัสดีคนที่อยู่ทางบ้านนำกันละกันค่ะ โอ้ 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 โอ้โอ้ ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขพี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยอีรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝัง ใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก็ไผ่เอ็นไว้โอ้ใจคิดถึง บ้านนา
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆทุกๆสถานที่ไปสนุกกันต่อครับ ศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงดิ นี่คือพระเอกวีนฤบดินทร์ครับ
สวัสดีครับ พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาทั้งทั่วป่าทั่วพลับไม่ได้นอนไม่ได้หลับเพราะอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องเคย ถึงลำโค้งพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี่หายจำจากคำลำโค้งหาอนงแม่แก้วใจจากคำลำโค้งไปหาสามไว้ที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมฝันพี่แทบจะกลั้นใจตาย พี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนจึงฝากเสียงร้องลอยล่องตามสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สามัยให้รีบกลับไป ที่สารคาม ถึงลำโค้งพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไกลนี่หายจำจากคำลำโค้งหาอนงแม่แก้วใจจะข้ามลำโค้งไปหาสามัยที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตาย พี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนจึงฝากเสียงร้องลอยล่องตามสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สาวไว้ให้รีบกลับไป ที่สารคาม พี่น้องเอ้ย ผู้สาวของผมเนี่ยน้องตาย เพื่อนได้จากผมมาโดยบ่ได้ลำได้ล่า มาเหตุงานอยู่ในกรุงเทพแห่งนี้
เอา แบงค์
บ่รู้ว่าอยู่หม่องใดของกรุงเทพ
หน้าตาเพิ่นนั่นมันคือคนอีสานบ้านเฮาแท้ละ
แม่นอยู่ไอ้เพิ่นเข้ามากรุงเทพเพิ่นบ่ย้านโควิดบ่ครับ
เหลือม เหลือมอยู่ใส่น้อเหลือม
ลองไปถามอ้ายเราเบิ่งกันน่ะเรามาแต่ไส
พาเฮาไปตามหาผู้สาวในเร็ว อยู่ใส่น้อเนาะ
คือเป็นส่งเอิ่นหาหมู่
เรามากับไผล่ะอ้าย
ไอ้
เอ้า
ไอ้ทั้งสองคนครับ
ว่าไงครับอ้าย
เออหูจัก หูจักเขตเอ่อดาวคะนองมาครับ
ดาวคะนอง
ครับผม
หูจักอยู่
ไปทางใดครับ
โตมาอย่างนี่
มานำหาผู้สาวครับผู้สาวหนีมาบ่
มานำหาผู้สาว
เอ้า
บอก
ไอ้บ่ย้านโควิดบ่มากรุงเทพจังซี่หมู่ผมสองคนนี่ว่าสิกลับบ้านแล้วเด้ครับ
เอ้า
มานำหาผู้สาวบ่
มานำหาผู้สาว
ถ้าสั้น ขึ้นรถเมล์เบอร์ยี่สิบนี่
สายยี่สิบ
แม่นครับไอ้
แมน
โอ้ยไปจังไหนเนาะบัดนี้
มันสิผ่านวงเวียนใหญ่อยู่เด้อ
อันเว้าจังสี่นั่นไอ้ทั้งสองคนนี่เป็นคนอีสานคือกันบอกครับ
เป็นคนอีสานเหรอนี่สองคนเลย
แม่นครับ
เป็นคนจังหวัดไหนครับผม
ผมเป็นคนสารคามครับ
สารคามคือกัน
ผมคือสารคามคือกันครับ
เอ้าคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเฮา
คนบ้านเดียวกัน ครับผม
ไอ้ ไอ้สิมานำหาผู้สาวแม่นบ่ครับ
แมนครับ
จังไดก็ให้ไอ้โชคดีเด้อหาผู้สาวให้พ่อเด้อครับเพราะผมสองคนนี่สิกลับบ้านเมื่อบ้านแล้วอยู่นี่อยู่บ่ได้แล้วไอ้
ครับผม โอ้
หาผู้สาวพอแล้วกับเฝ้าเมียบ้านเฮาเด้อ
ได้ครับได้ครับ
โควิดมันหลายอยู่นี่
ครับผมขอบคุณอะไรครับไอ้ขอบคุณครับ
มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับสองศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงสะออกเจมส์บอนด์อธินาพระเอกแบงค์ลาชา
สวัสดีครับ
อีสานกู
ฟังเสียงแคนแสนเปลี่ยวอยู่เดียวโดดอกคนโสดชาวนาเขาว่าเถื่อนเทียงนาน้อยหลังกาฟังอยู่กลางเลือนมีไอ้ทุยเป็นเพื่อนคราวเศร้าเหงาหรือไทย
กับความร้อนเปลวแดดที่แผดเผา และความเก่าหักขาดของชาติไทยจำมองมนเพราะจนต้องทนไป อยากร้องไห้ฝนไม่ตกอกระทม
อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้หมดพลังใจหดเหี่ยวเปรี้ยวคืนคมกินจิ้งรีดแทนปลาอกข้าตรมดื่มน้ำขมปนทรายไม่ไหวเว้น
ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็นถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสาน กู เสือเอ๊ะเอ๊ะ อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้หมดพลังใจหดเหี่ยวเปรี้ยวคืนคมกินจิ้งรีดแทนปลาอกข้าตรมดื่มน้ำคมปนทรายไม่ไหวเว้น
ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็นหลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็นถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสานกู
สวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดนะครับผม ขอให้ถึงเลขงวดสิมาเด้อรวยๆสุขุสุขคนครับ
ขอบคุณครับ
ห่วยละ
ว่างไดไอ
เฮากับมาเฮ็ดงานกรุงเทพโดนแล้ว
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็สิกลับบ้านหาอีพ่ออีแม่เฮา
แม่นไอ อยู่ไสกับบ่คืออยู่บ้านเฮาไอ
นั่นแล้วอายว่าโควิดก็หลายบัดนี้
แม่นครับตอนนี้เฮากับมาฮอดบ้านเฮาแล้ว ฝนก็ตก เอ้ยอยู่บ้านเฮานี่มันสุขใจอีหลีไอ
แม่นละ ปะเฮากลับบ้านปะ
เออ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 
เอ้า
เด็กน้อย
อีหยังแม่ใหญ่
มุดมุดสัวมาแต่กรุงเทพบ่ละ
แม่นครับ
แม่นครับ
ฮะ
มาจากกรุงเทพครับ
แม่นครับ
อุ้ยเด็กน้อยกรุงเทพตีนี่ปื๊ดไปกรุงเทพตั้งว่าโดนคือขาวคักแต่ละ
ขาวแล้วเนาะน้ำเพิ่นมีข้อลิ้นแม่เนาะโอ้แม่นครับ
ตี อยู่บ้านเฮากับมีข้อคือกัน
พ่อ
ข้อหยัง
พ่อยังครับ
ดูดข้อ
โอ้
ไม่เนาะ
โอ้ย
ป้ากรุงเทพสมามีแต่ผู้รอๆแท้
ผู้แสบ
เอาโอ้ย
เสียไล่ก็ว่าเป็นมา
แม่ว่าที่ถามมันยุคไปกรุงเทพเห็นอันอีตายลูกอีโต้งบ่
น้อง
เห็นบ่ล่ะ
น้องตาย
น้องใต้บ่ครับ
เออเห็นนี่ตายบ่
เห็นอยู่ด้วยครับแม่
เห็นอยู่
เหตุงานอยู่น้ำกันนี่แหละครับ
ก็เฮ็ด แม่นครับ
เห็นงานอยู่นำกัน
แม่นครับ
มันมาน้ำกันบ่บัดเนี่ย
เอ้ากะมาอยู่เด้ครับเห็นเห็นหลังไวๆอยู่ว่าหั่นน่ะ
ตี ไอ้ก็จะว่าดีใจเท้า มันก็มาดีใจนะกูในเพียงบอกปอบมึงเงานอนตี
มันเป็นอย่างล่ะนั่น ดีใจว่าลูกมาน่ะติ
เออเออก็ดีใจนี่แหละว่าลูกมา
ดีใจ หนามันมาบอกเห็นตะหลังไวๆ
กะสิมาน้ำนั่นตัวเนาะ
โอ้ยกะสิมาทั้งหน้าทั้งหลังอย่าไปสอเขาดูหลายเขามาแต่กรุงเทพเมียๆไปหากินน้ำพักผ่อนอาบน้ำอาบ
ครับ
ดีละล่ะเอ
ท่าได้อล่ะเด้อ้
ยกลับมาบ้านมาซองแม่นว่าไปอยู่ใสแม่นว่าไปอยู่แก่ใดมุมใดมันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอก
เออ แม่นั่นล่ะเอาไปอาบน้ำถาแม่นอนถาแม่ได้อลูกเด้อไป
ครับ ไปกัน
เออ
โอ
แม่จะออบ้มื้อนี่
เด้อแม่
ยกันเห็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยละแม่แม่แม่ว่นเขาว่นเขา
คิ้วกินรถทั่วทวนทวนอยู่
เอา มากเบ้าเขากับมากเบ้าซ้ำน้อยเอาไปหยังผู้เฒ่าเอาไปเอาเงินเช่าพนักกิจมันตี
เอาแต่ว่า ข่อยคือได้ยินว่าเจ้าเอาเมียแกเกีย
ห้อยเอาหยังก็อยู่ในใจนี่เป็นหยังเนาะนี่แต่
กูสร้างสร้างอันกระเทยเอาเมียนี่
เอากระสิบ่ใครก็ผู้ใส่เอาผัวอยู่บ่
นั่น <laughs>
ตายบ่บัดนี้
เหลียวมาอย่างทางพี่
กระเทยเขากับผู้ใส่ได้หลายเฮ็ดเขาบ่ได้เอาแม่งองแงงได้หลายเฮ็ด
<laughs>
เย้า
เอาอ่อนพูดตอกท่านตะวันบานๆไปทางใดบ่มานำติ
เฮ้ยจัก ไปทางไหนบุ <laughs> ลูกสาวฉันบ่แม่นมันได้ผัวหรอก็ได้บุ
นั่นแหละว่าแม่นเอาผัวเราที่ไปเรียนหนังสือ
เฒ่าค่าโรงเรียนไปอยุดใจมาใจก็เป็นคนอีสานคือกันฮักกันแพงกัน
อืม แมน
เออ
ภาคอีสานเฮานี่เวิงกวนเป็นเวิงไง
ปาด
เออ
คนอีสานบ่ถิ่มกันย่างกายเฮี้ยนกะห้องกันกินข้าว
กะจังสั่นล่ะ
เอิ้นกันกินข้าว
เออมีปลาก็กินปลา
แมน
เออ
มีเข่าก็กินเข่า
บ่มีเด้
เออ
มีเงินก็ยืมกันคันบ่ให้ก็เครียดให้กัน
เออ เออ
ไปถามก็เครียดให้กัน
โอ้